ไปดูคนแถวบ้านมึงอยู่ตรงไหนวะทำไมมึงขับกันอย่างนี้วะแล้วผมเหมือนอยู่ในสนามสงครามเลยวู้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 มันจริงๆนะครับมันลุยตลอดเวลาเลยนะครับมึงจะหยุดเมื่อไหร่ผมพยายามพูดเรื่องธรรมะธรรมโมนะครับแต่ปรากฏว่าสายเกินไปแล้วเพราะมันเป็นคนขับรถอยู่กูรู้ธรรมะธรรมโมไม่เป็นไรกูเข้าใจกูทราบลุยตลอดเลยผมพยายามพูดแต่สิ่งดีๆให้มันกลับใจนะครับใช่ไหม ไม่รู้จะทำยังไงพอมาถึงสะพานลอยไทยเบนเยียมผมเห็นไฟเขียวไฟแดงแต่ไกลผมก็เตือนเฮ้ยเดี๋ยวยังไงไฟแดงมึงหยุดซะบ้างนะกูรู้นะมึงไม่ต้องสอนกูเข้าใจ ปรากฏว่าผมเห็นไฟแดงไกลๆเลยครับพอเข้ามาใกล้ๆมันเป็นไฟเขียวผมยิ้ม ค่อยยังชั่วหน่อยปรากฏเพื่อนผมเบรกครับ แล้วผมว่าเฮ้ยไฟเขียวนะเว้ยไม่ไปเฮ้ยเดี๋ยวสิกูเช็คก่อนดีว่าฝั่งตรงข้ามมีคนแถวบ้านกูมาหรือเปล่านะครับใช่ไหม เพราะถ้ามีคนแถวบ้านมันมาเนี่ยนะครับใช่ไหม ต้องเจอกันแน่นอนเลยท่านว่าไหมครับถูกไหม มันเข้าใจมันขับกันได้ยังไงครับถูกไหม สุดยอดเลยวิชามารทั้งหลายเนี่ยนะครับถูกไหมมันทำกันได้ยังไงครับใช่ไหมเพราะนั้นนี่เรื่องความเสี่ยงนี่ขอให้บอกพวกเรานะครับใช่ไหมจอมเสี่ยงเสี่ยงตลอด แล้วเสี่ยงมาเสี่ยงคุ้มไม่คุ้มกูไม่รู้อะกูก็ขับพวกกูอย่างนี้นะครับใช่ไหมแล้วเวลาขับรถได้สังเกตดูนะเหมือนอยู่ในสนามรถเลยนะครับ อะไรกันปาดหน้ากูเหรอมึงแน่นักเหรอใช่ไหม พอเราขับโตโยต้าอยู่นะครับใช่ไหมรถเบนซ์ปาดไม่ถือว่าเบนซ์เหรอมา เราต้องเอาคืนนะครับถูกไหมโอ้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราขับโตโยต้าปั๊บโฟกเต่าเต่าไม่รู้จักคุณค่าของเต่านะมึงมาผ่านกูใช่ไหมเราต้องลุยคืนนะครับแปลกจริงๆใช่ไหมเราทำได้ไงก็ไม่รู้นะครับแต่ละคนเวลาขับรถปั๊บนี่จะเริ่มเลยนะปากเข้าใจอะไร เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันอันตรายจริงๆนะครับขอประทานโทษแล้วบางทีบ้านเราเนี่ยแปลกนะ มาซ้อมขับรถกันบนถนนเนี่ยครับมือใหม่หัดขับ ใช้กันประจำมือใหม่หัดขับแล้วถ้ามือใหม่นะเป็นผู้หญิงด้วยถือว่าสองต่อนะครับท่านว่าไหมครับใช่ไหมเพราะผู้หญิงหัดขับด้วยยิ่งมันเลยเพราะถ้าผมจำได้ขับรถบนถนนสาทรเนี่ยนะครับไอ้คันหน้าที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยครับเป็นรถผู้หญิงแล้วติดป้ายไว้ว่ามือใหม่หัดขับ ปรากฏว่าผมขับตอนนี้ตื่นเต้นตลอดครับหลับไม่ลงเลยครับถูกไหมเพราะเธอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็ต้องเบรกกันด้วย เหมือนรถแฝดนะครับท่านนึกออกไหมครับถูกไหมจะออกขวาก็ออกไม่ได้เธอปุ๊บเราก็ปุ๊บปุ๊บมันเหมือนมีชีวิตชีวาคันเดียวกันตลอดเลยท่านว่าไหมครับถูกไหมมันหยุดโดยไม่มีเหตุผลอยู่เลยเราก็เมื่อไหร่เราจะแซงก็แซงไปไหนเพราะรถมันแน่นเราเอาวะทนมาสักหน่อยวะแล้วชีวิตชีวาเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับถูกไหมผมจำได้รถมันก็วิ่งมาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงไอ้ตรงแยกสารแดงมันมีซอยสารแดงย่อยๆตรงนั้นมีธนาคารกสิกรอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณเบรกเลยครับ ตกเลยเบรกแบบล้อตายเลยผมตกใจโชคดีหักหลบออกได้ครับเพราะทางขวามันเกิดว่างพอดีปุ๊บรถเฉียวหลังนิดเดียวผมโอ๊ยทำไมหยุดปรากฏว่าที่เธอหยุดเหตุผลก็คือมีรถอีกคันหนึ่งออกจากซอยสารแดงครับ เลี้ยวทื่อออกมาเลยแล้วมีสติกเกอร์แปะไว้ข้างหลังว่ามือใหม่กว่าครับใช่ไหม มันเลยครับใช่ไหม ไอ้มือใหม่หัดขับเจอมือใหม่กว่าหยุดให้กันนะครับใช่ไหมมันจริงๆเลยครับใช่ไหมมันไปซ้อมมาอยู่ได้ไงบนท้องถนนนะครับสุดยอดฝีมือครับใช่ไหมเนี่ยเราเสี่ยงกันตลอดนะข้ามสะพานลงข้ามสะพานลอยไม่สนใจแม้ครับเราเนี่ยยังขาดวินัยในเรื่องนี้ นะความปลอดภัยเนี่ยเราเลี่ยงเสี่ยงขอให้เนี่ยลุยขอให้ได้แต่เอาไม่เป็นไรนะ ปรากฏว่าคนเราเนี่ยสังเกตดูข้ามสะพานลอยนะ ไม่มีนะขึ้นบนสะพานลอยวิ่งข้างล่างแน่นอนท่านกว่าท่านว่าไหมครับใช่ไหมอ้าวทุกคนจะรู้เลยนะวิ่งข้างล่างนี่ชัวร์กว่าเยอะเลยนะครับใช่ไหมแล้วมึงก็คอยหยุดให้กูเองก็แล้วกันนะครับใช่ไหมสะพานลอยนี่กลายเป็นที่ยกระดับของขอทานนะครับใช่ไหมขอทานขึ้นไปยืนเด่นบนสง่าอยู่บนสะพานลอยเนี่ยครับแน่นอนกว่าเยอะเลยนะครับแล้วบ้านเราเนี่ยวิ่งกันอยู่ข้างล่างครับมีอะไรก็แล้วแต่สามารถกระปีนกระโดดข้ามมาได้นะครับใช่ไหมเมื่อก่อนนี่เคยมีคนเอามาติดป้ายลูกใครวะ มายืนไปหันไปหันมาอ้าวลูกกูเองไม่ใช่ลูกใครนะครับใช่ไหมก็วิ่งกันอย่างนี้ครับใช่ไหมนี่ไม่มีระเบียบไม่มีวินัยจริงๆวันก่อนผมดูรายการโทรทัศน์รายการ เขาสัมภาษณ์คนเลี้ยงหมาไทยครับ หมาไทยเป็นหมาพันธุ์ฉลาดซื่อสัตย์แสนรู้นะครับหลังอ่านเนี่ยนะสุดยอดเลยพิธีกรก็ถามคนเลี้ยงหมาไทยโอ้หมาไทยเก่งๆนี้เคยไปฝึกเป็นหมาแข่งไหม พิธีกรถามอย่างนี้นะครับคนเลี้ยงหมาไทยบอกเคยแล้วเป็นไงมันก็เล่าท่านอาจจะทราบไหมครับเขามีการแข่งหมาด้วยนะฮะเป็นสนามวงกลมนะครับให้หมามันวิ่ง วิธีการให้หมามันวิ่งก็คือมีกระต่ายปลอมเป็นกระต่ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปล่อมันหมาไม่รู้ก็วิ่ง วิ่งรอบเนี่ยนะครับไม่เข้าใจวิ่ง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 เห็นไหมปรากฏว่าพิธีกรก็ถามคนเลี้ยงหมาไทยเคยไหม คนเลี้ยงหมาไทยบอกเคยแล้วเป็นไงหมาไทยไปลองวิ่งแข่งกับหมาฝรั่งครับ รอบแรกหมาไทยวิ่งปลือเลยปื๊ดครบรอบปั๊บหมาไทยหยุดกึกมอง แล้วตัดสนามหญ้าไปรอกระต่ายข้างหน้าครับท่าน ขนาดหมายังไม่มีวินัยเลยครับใช่ไหม พอหมดเลยครับท่านอะไรครับใช่ไหมเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันอย่างเร็วอย่างแรงแล้วครับความปลอดภัยที่เราไม่มี ผมไปบรรยายตามโรงงานตามที่ต่างๆพวกนี้นะครับบางทีนี่ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยเข้าไปตรวจสอบในโรงงานอะไรเขาเนี่ยนะครับดูว่าเขาจะใช้ไอ้หมวกนิรภัยสวมรองเท้านิรภัยอะไรต่างไหมไอ้ที่อุดหูเวลาเสียงดังๆเนี่ยนะครับมันต้องมีเขาเรียกเอียปลั๊กไปอุดหูนะครับ บางที่ไม่มีเลยผมบอกเฮ้ยเสียงดังนะมันมีอะไรนะ สกัดอะไรต่างเสียงมัน ตอนนั้นไปหมดแล้วไม่มีที่อุดหูผมก็ถามว่าทำไมไม่อุดเขาบอกไม่มีประโยชน์ถามทำไมอุดก็แค่นั้นเพราะไม่ได้ยินอะไรแล้วนะครับใช่ไหมไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับเขาบอกอุดแล้วมันก็ไม่ได้ดังมาอย่างเดิมนะครับใช่ไหมคือแกฟังซะจนชินเลยนะครับใช่ไหมแล้วบางทีไอ้สกัดอะไรต่างๆออกอะไรเนี่ยมันกระเด็นเข้าตาตลอดใครก็ถามว่าทำไมไม่ใส่ไอ้เนี่ย ไอ้แว่นอะไรต่างเขาไม่ต้องใส่หรอกเข้าทุกวัน ถ้าไปใส่แล้วมันจะมีปัญหาเพราะวันนี้ไม่เข้าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่ามันไม่คุ้นเคยนะครับใช่ไหมสุดยอดเลยนะครับใช่ไหมนี่คือความเสี่ยงของเราที่เราเป็นมานานแล้ว นอกจากนั้นสังเกตดูไหมครับตอนนี้ยาเสพติดกำลังมาแรงครับ บ้านเรานี่น่าเป็นห่วง ยาบ้าครับ ยาบ้ากำลังมาแรงนะครับใช่ไหมซึ่งตรงนี้โอ้โหหนักน่ากลัวมากเราได้แก้ปัญหายาม้าหมดไปแล้วนี่คือความภูมิใจของเราการแก้ปัญหายาม้าของเราคือเปลี่ยนจากชื่อยาม้ามาเป็นยาบ้านะครับถูกไหมปัจจุบันนี้ยาม้าไม่เหลือแล้วมาเป็นยาบ้าแทนก็ยาบ้าก็มีปัญหาอีกนะครับแล้ววันๆก็ไม่ต้องทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวนี้นักเรียนนี่ติดยาบ้ากันเยอะแยะเข้าไปหมดแล้วนะครับอีกหน่อยมีบางคนเริ่มคิดนะบอกความจริงถ้าคนไทยเรากินยาบ้าก็จะเยอะก็จะทำให้ปัญหาเรื่องการก่อสร้างหรือบ้านพักอาศัยลดน้อยลง เพราะคนจะไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านอีกต่อไปอาศัยปักเสาไฟฟ้าไว้ก็เพียงพอแล้วท่านว่าไหมครับถูกไหมกินยาบ้ากันเยอะๆและปักเสาไว้ทั่วๆไปเสาใครเสามันนะครับถูกไหมปีนกันเอาเองใช่ไหมวันๆก็ยืนกันดงเดงดงเดงอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับใช่ไหมแต่มันคงไม่ทำให้ประเทศของเรามีอนาคตแน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับเขามีการสำรวจมาพบว่า ผลการสำรวจเนี่ยนะครับพบว่าคนที่ติดยาเสพติดส่วนใหญ่จะติดบุหรี่ครับ ท่านฟังให้ดีนะคนที่ติดยาเสพติดส่วนใหญ่จะติดบุหรี่แต่ไม่ได้หมายความว่าคนติดบุหรี่ทุกคนจะติดยาเสพติดไม่ใช่ แต่โอกาสคนที่ติดบุหรี่แล้วจะมีโอกาสต่อไปถึงยาเสพติดมีโอกาสมากครับเพราะฉะนั้นตามหลักการนะครับเขาบอกว่าบุหรี่เนี่ยเป็นประตูทางเข้าของยาเสพติดครับ ถ้าเราสามารถสกัดบุหรี่ได้โอกาสคนจะติดถึงยาเสพติดจะน้อยลงครับตรงนี้น่าสนใจนะครับและสังเกตดูตอนนี้บุหรี่ก็มาแรงครับหลายคนก็ยังติดบุหรี่กันสูบบุหรี่กันตลอดเขาบอกสูบบุหรี่จะมีประโยชน์อยู่ 2-3 ประการ ประการแรกสูบบุหรี่จัดๆแล้วผมจะไม่งอกครับ เพราะว่ามันจะตายก่อนงอกนะครับจะอะไรครับใช่ไหมจะไปซะก่อนนะครับใช่ไหมสองสูบบุหรี่จัดๆแล้วขโมยจะไม่ขึ้นบ้าน เพราะมันจะไอทั้งคืน <coughs> ขโมยเดายากว่าตอนไหนหลับตอนไหนตื่นนะครับใช่ไหมโอ้ก็มีประโยชน์อยู่ 2-3 ประการใช่ไหมสามสูบบุหรี่จัดๆแล้วจะไม่มีกลิ่นปาก เพราะจะมีกลิ่นบุหรี่แทนกลิ่นปากนะครับแต่อะไรครับใช่ไหมซึ่งก็ไม่มีประโยชน์31 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันอะไรครับ วันรณรงค์งดสูบบุหรี่โลกทุกปีนี้ใครมาสูบบุหรี่ปั๊บเนี่ยผมก็จะพยายามทักท้วงเฮ้ยวันอะไรวะพอเขาควักบุหรี่มันจะสูบวันไหนเฮ้ยทำไมอ่ะวันอะไรมึงรู้ไหมไม่รู้วันอะไร วันงดสูบบุหรี่โลกแล้วมันยังสูบอ่ะเฮ้ยเขางดสูบบุหรี่โลกนี่มันบุหรี่กู มันบอกมันไม่ได้สูบบุหรี่โลกนะครับมันสูบบุหรี่ของมันเองนะครับใช่ไหมไม่รู้จะทำยังไงของมันเหมือนกันนะครับใช่ไหมคือสรุปแล้วมันจะสูบอะครับใช่ไหมผมก็หนักใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีลูกมีหลานหรือมีใครก็แล้วแต่ถ้าเราสามารถสกัดบุหรี่ได้โอกาสที่จะลามปามไปถึงยาเสพติดก็จะน้อยครับ แล้วตอนนี้ไล่จับกันนะยาเสพติดทั้งหลายนี่ไล่จับกันน่าดูเลยนะครับพวกปาร์ตี้ยาอีอะไรต่างๆเหล่านี้ เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับมีการจับปาร์ตี้ยาอีในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ ได้คนเนี่ยครับไปเสพกันอยู่นั้น100 กว่าคน และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ100 กว่าคนที่พบนั้นเป็นคนไทยสัก12 คนครับ แสดงว่ามีปาร์ตี้ยาอีที่ไหนคนไทยเราจะมีเข้าไปมีส่วนร่วมที่นั่นครับถูกไหมทำไมเราต้องเข้าไปอย่างนั้นครับใช่ไหมเสียหมดเลยนะครับแล้วพอเวลาไปจับทีนี่นะผมไม่ดูนะสังเกตดูนะครับตำรวจเวลาไปจับปาร์ตี้ยาอีปั๊บนี่นะเจ้าหน้าที่ทุกคนเข้าไปเจ้าหน้าที่รอไปแล้วตกใจวิ่งกันปัสสาวะราดหมดเลยนะครับถูกไหมแล้วมันจะไปตรวจฉี่มันจะตรวจได้ยังไงครับท่านนายครับเพราะฉะนั้นโอกาสตรวจฉี่มันยากเพราะส่วนใหญ่จับแล้วคนที่กำลังเสพตกใจสุดขีดครับเพราะฉะนั้นไม่ดีครับผมว่าต่อไปนี้ไอ้ตรวจฉี่ไม่น่าทำ เราน่าจะมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งแนะนำตำรวจนะครับวันนั้นไปพูดให้นะให้ตำรวจฟังนะครับบอกขนาดเครื่องจับเท็จเนี่ยเรายังมีได้ต่อไปนี้ต้องมีเครื่องจับอยากครับท่านว่าไหมครับ เครื่องจับอยากก็คือรู้สึกว่าใครติดยาเสพติดพอเราจับได้ปั๊บเราจะเอายาเสพติดไปแย่มันนะครับถูกไหมเอาแย่มันแล้วก็มีเครื่องสัญญาณจับอยากอยู่นะครับแย่ ดูซิว่าความอยากมันจะเกิดขึ้นเป็นกราฟไปนะครับถูกไหมถ้าความอยากปรากฏขึ้นมาแสดงว่ามันมีแนวโน้มว่ามันเคยติดยามาก่อนท่านว่าไหมครับ ภรรยาถ้าอยากจะจับว่าสามีไปเจ้าชู้หรือเปล่า เราก็มีเครื่องจับอยากสามีครับอันนี้สำคัญมากนะครับทำได้แบบเดียวครับ พอสามีอยู่บ้านเราจับเข้าเครื่องเลยแล้วก็เราก็แก้ผ้าออกมาเดินให้ดูเนี่ยครับใช่ไหมดูว่าเครื่องจับอยากทำงานหรือเปล่านะครับถูกไหมถ้าทำงานให้สันนิษฐานว่ามีโอกาสนะครับท่านว่าไหมครับถูกไหมเพราะฉะนั้นต่างคนต่างก็เนี่ยมันต้องมีวิธีการในพัฒนาใหม่ๆขึ้นมาเดี๋ยวนี้ต้องตามมาอยู่ตลอดเวลานะครับ นอกจากนั้นแล้วเมืองไทยเราวันนี้ดูเหมือนฆ่ากันเป็นผักเป็นปลาครับ นะโอ้เมืองเราเป็นเมืองพุทธแท้ๆเมื่อก่อนสมัยหนึ่งนะครับหลายคนใฝ่ฝันว่าถ้าเกิดเรามีแฟนเป็นหมอนี่นะชีวิตเราคงสุขสบายไปตลอด ใครจะเชื่อบ้างว่าการเวลาเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ใครมีแฟนเป็นหมอนอนไม่หลับเลยครับแต่ไรครับใช่ไหม เพราะว่าหมอนั้นไม่ใช่ว่าเป็นหมออย่างเดียวหมอมีมีดหมอด้วยครับแต่ไรครับใช่ไหมบางคนนอนเสร็จแล้วต้องระแวงกันทั้งคู่เลยครับถ้าเกิดเป็นหมอกันทั้งคู่ต่างคนต่างก็มีมีดเป็นของตัวเองเนี่ยครับไม่รู้ใครจะเชือดใครนะครับมันถึงวันที่ทำไมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ครับอาชีพอะไรทั้งหลายเหล่านี้เราก็นะเมื่อก่อนเคยใฝ่ฝันแล้วมันฆ่ากันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่หลายคนตั้งหลักกันไม่ได้คนไทยมาถึงทำไมถึงได้เปลี่ยนไปถึงขนาดนี้ครับเหตุผลเพราะว่ากระแสวัฒนธรรมอะไรต่อมีอะไรมันเปิดกว้างเรารับเรื่องรับราวอะไรเข้ามาจนกระทั่งหลายคนปรับตัวเองไม่ได้ครับใช่ไหมไม่ต้องมากหรอกครับ สามีภรรยานั่งดูโทรทัศน์อยู่ด้วยกัน พอเห็นอะไรมันเข้ามาครอบงำในจิตใจของเราปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มแล้ว เห็นไหมครับพอเห็นปั๊บเนี่ยบางทีพอดูหนังละครอยู่เนี่ยครับพระเอกเจ้าชู้มากๆสามีก็จะเริ่มนะเดือดร้อนแล้วเพราะอะไรเพราะภรรยาจะเริ่มมาแล้ว มาพ่อ พ่อเนี่ยเหมือนเรื่องนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยนะเจ้าชู้พฤติกรรมพ่อเนี่ยเหมือนเรื่องนี้เลยเห็นไหมเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม สามีดูแล้วก็เครียดนะครับทำไมมันสร้างเรื่องไหนเหมือนเรื่องนั้นเลยวะเนี่ยใช่ไหมทำไมชีวิตกูต้องเหมือนในละครทีวีตลอดวะดูแล้วอยากจะทุบทีวีทิ้งซะเหลือเกินนะครับใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่พอเวลาไปเจออะไรมากๆมันก็เข้ามาครอบงำเข้ามาอยู่ในหัวจิตหัวใจของเราครับบ้านเราวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับโลกเขาเปลี่ยนแปลงไปแต่เรายังย่ำอะไรต่างๆอยู่กับของเก่าๆอยู่ตลอดเวลาไทยแลนด์แดนสยามของเรานั้นก็ต้องพัฒนาต้องเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ระดับโลกแล้วครับจะผิดจะถูกผมไม่รู้แต่รู้อย่างว่าสิ่งที่ผ่านมาหลายอย่างมันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงเรื่องของประเทศไทยวันนี้มีทั้งดำและทั้งขาวพูดกันง่ายๆก็คือมีทั้งแบล็คหรือว่าไวท์ครับ